ทริปที่เราจะไปวันนี้เลยก็คือสิมิลันแล้วก็หมู่เกาะสุรินทร์ตามไปดูกันเลย ก็ได้มาเห็นทะเลอันดามันที่สวยในรอบหลายสิบปีเลยละกัน ไม่กล้าพูดอย่างนี้เลย เออ มากันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ มันก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะ เกือบจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปภูเก็ตกันจ้าแล้วนั่งเครื่องไปกับเวียดเจ็ตนะคะ จะไปถึงภูเก็ตประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขับรถไปพังงากัน เย่ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตแล้วจ้า ตอนนี้เรากำลังจะไปเอารถเช่าของบัตเจ็ตนะคะ
นี่ไง
นี่ไง เจอแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
เหมือนมากันประมาณแปดคนนะ อันนี้ก็เป็นการเช็ครถก่อนออกเดินทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถเช่าของเราแล้ว ใหญ่โตโออาอลังการ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราขับรถไปพังงากันเลย แต่ว่าหิวข้าวไง ก็เลยเดี๋ยวขอแวะร้านติ่มซำซุปเปอร์ติ่มซำสนามบินภูเก็ต เมื่อกี้คุยกับคนรับรถ คนรับรถบอกว่าเขามีตำนานหนึ่ง
สะพานสารสิน
อืม
เขาบอกว่าข้ามสะพานสารสินให้ลองกั้นหายใจแล้วยังไงต่อไม่รู้ไม่ได้ฟังต่อ
เขาบอกว่าให้กั้นหายใจเสร็จแล้วก็อธิษฐานขอพรอะไรอย่างนี้ จะเป็นจริง แต่ว่าสะพานคือประมาณกี่โลอะ
ประมาณสิบกว่าโลรอเล่นรอเล่น
เดี๋ยวตา ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ในร้านซุปเปอร์ติ่มซำนะคะ นอกจากติ่มซำแล้วก็มีบะหมี่ด้วย
อ๋อ
หอย ฉ่ำมาก เขาบอกเนื้อกุ้ง
กุ้งกุ้ง
ใช่ อันนี้คือเนื้อกุ้ง หอมมากเลยอ่ะ หอมมากเลยทุกคน เคี้ยวน้ำปู เขาบอกว่าเขาทำเส้นเองเส้นสด อืม เนื้อปูแน่นมาก ดูดิ ดูเนื้อปูดิทุกคน เป็นชิ้นๆอ่ะ เป็นชิ้นๆอ่ะ นี่เรากำลังจะไปพังงากันนะจ๊ะ ใช่สะพานนี้นะ ใช่ไหม
นี่ยังไม่เห็นคอสะพานเลย
อุ้ยทุกคน ดูดิ ดูดิ
นี่ไงสะพาน
เฮ้
นะ
ย
กั้นหายใจใช่ไหม
ต้องกั้นหายใจ
หนึ่งสองสาม
ไม่สำเร็จอ่ะ กันอยู่วะ ลงสะพานแล้ว โอ้ยแสดงเก่งมากพี่แทน
ไม่ก็จริงไหม
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักจ้า และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เดอะแซนเขาหลักค่ะถึงที่พักกันแล้วนะทุกคน ขับรถมาจากสนามบินภูเก็ตประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ เรากำลังอยู่ในห้องที่เขาบอกว่าวิวดีที่สุดของโรงแรมนี้เลยนะคะ นี่คือห้อง Sea Suite นะคะ เป็นห้องที่เราจะสามารถเห็นวิวทะเลอยู่ตรงหน้าเลย ดูดิ เฮ้ย แล้วมีแบบระเบียงด้วย แล้วก็มีห้องนั่งเล่นกรุบกริบตรงนี้ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคือใหญ่มากแล้วก็เป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะทุกคนแล้วแบบแต่ละห้องอ่ะก็คือแยกออกจากกันอย่างชัดเจนค่ะที่พักของที่เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นแบบประมาณสามโซนหลักๆนะก็จะมีโซนเห็นวิวสวนโซนที่ติดริมทะเลแบบที่เราอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นโซนที่ติดสวนน้ำนั่นเองนะคะเดี๋ยวอาจจะพาทุกคนไปดูแบบว่าบรรยากาศรอบๆที่พักด้วยนะคะอ่ะเป็นไปค่ะ แทนแทนแท
อื้อหือ
น แดดแรงดีจริงๆเลยนะคะ คือต้องบอกว่าหลายวันก่อนเขาบอกว่าที่นี่ฝนตกหนัก แต่พอเรามาปุ๊บเป็นไงฟ้าฝนเป็นใจอะไรอย่างนั้นเขาบอกว่าพรุ่งนี้การที่เราจะไปสิมิลันเนี่ยก็จะทำให้แบบสวยเลิศที่สุดในรอบปีเลยนะ
สุดยอดแดดเปรี้ยง น้ำจะใสมาก
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สระว่ายน้ำที่เป็น beachfront นะคะ ทุกคนให้ดูวิว ที่นี่เนี่ยจากที่พักเดินมาแค่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ก็ถึงหาดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้มาอยู่แบบริมหาดนะ ประมาณหกโมงเย็นนะคะแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ดูสิข้างหลังไม้ โรแมนติกมาก วันนี้เราจะมี dinner set ด้วยนะคะ dinner set เนี่ยเขาจัดให้เป็นพิเศษนะ คือต้องจองก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นมีเชฟส่วนตัว มีบริกรส่วนตัวคอยบริการเลยนะคะ เราไปดูภาพพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ บอกทุกคนก่อนนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือของเลิฟอันดามันจะไปสิมิลันกันนะคะไปเกาะสี่กับเกาะแปดทั้งหมดมีเก้าเกาะใช่ไหม
ขอแปด อืม
คือคนตั้งชื่อก็แบบง่ายดีเนาะ
มาจากภาษามาลายูปะมันเป็นเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่แหละเหมือนอย่างเกาะสี่จะชื่อว่าเกาะเมี่ยง
เดี๋ยว อุ้ยมีสาระอ่ะ
ผมส่งไปให้คุณอ่านแล้วคุณอ่านแล้วป่ะ
<laughs> แต่ว่าอากาศวันนี้ดีมากนะคะทุกคนคิดว่าฝนไม่ตกนะจากการดูพยากรณ์
สักพักตัดภาพมาบูบูบู
เดี๋ยวเราไปเจอกันแบบว่าในเรือเลยแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเรือแล้วนะคะฝนตกนิดๆอ่ะนิดเดียวเดี๋ยวก็หยุด ทุกคนคะ ตอนนี้มาอยู่ที่เกาะสี่แล้ว แล้วก็อยู่หน้าหาดแล้วด้วย อยากรู้ไหมว่าน้ำมันจะใสแล้วทรายมันจะขาวขนาดไหน เดี๋ยวมาพาไปดูทะเลกันค่ะ เราได้เห็นภาพนี้นะคะ ของทะเลอันดามันไม้ต้องบอกเลยว่าในรอบหลายสิบปีเลยอะช่วงที่เขาปิดไปทั้งช่วงโควิด แล้วก็ช่วงที่เขาเหมือนเออฟื้นฟูอะเราก็จะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์มันกลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งมันกลับมาน้ำใสอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการกลับมาอันดามันครั้งนี้บอกเลยว่าโคตรฟินนะคะในกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็อาจจะถ่ายรูปเดินเล่นอยู่บนเกาะสี่นี้นะคือจริงๆเราไปเกาะแปดมาแล้วนะคะ เกาะแปดเนี่ยก็จะมีหินเรือใบที่จะเป็นแบบหินตั้ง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 ซ้อนๆกันไปแบบสูงๆใช่ไหมเอออันนั้นก็เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะน้ำใสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเออไม่ได้มีหาดให้เราลงเล่นน้ำแบบนี้นะคะ ตอนนี้เกาะสี่ก็จะมีหาดสองหาดแล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะเลยนะ ค่ะขยะกันตอนนี้เราเข้าสู่กิจกรรมเก็บขยะแล้วนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ วันที่เปิดเกาะเนี่ยจะบอกว่าพิเศษมากๆ การเปิดเกาะครั้งนี้จะเป็นแค่เฉพาะคนไทยเท่านั้น
ก็คือตอนนี้ต่างชาติเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะใช่
ก็จะเป็นแบบ Thailand only
ใช่แล้วค่ะซึ่งมันสุดยอดมากเพราะอย่างที่บอกเลยตอนนี้คุณจะได้อากาศดี
เท่านั้น
คนน้อยถ่ายรูปสวยและไกด์เลิฟถ่ายรูปสวยมาก
ค่ะ น่าเดี๋ยวต้องลองให้พิมพ์ถ่ายรูปมาให้ดูสักหนึ่งรูป
ได้เลยค่ะถ่ายให้เป็นแบบยาย่าอุรัสยากันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห ไปเก็บขยะกันก่อนดีกว่าแล้ว
โอเคค่ะ
เออหาขยะไม่เจอมันสะอาดมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวในเมื่อมันสะอาดแบบนี้แล้วอ่ะจะให้แบบไม่ทิ้งขยะนะจ๊ะ
ธรรมชาติเขาอุตส่าห์กลับมาฟื้นฟูตัวเองเพื่อให้เราได้รับชมความงามของเขาแล้ว
ใช
เพ่ราะฉะนั้นเราอ่ยากกลับมาทำลายเขาอีกครั้งดีกว่า
ใช
ยังไงเท่ป่ะเท่ป่ะ พี่ไปจำคนข้างๆมาเมื่อกี้
สุด <laughs> ตอนนี้ฝนตกลงเม็ดนิดๆนะคะ ก็ยังลุ้นๆกันอยู่ว่าจะได้ดำน้ำหรือเปล่านะจ๊ะ แต่ว่า
มันไม่เรียกว่าลงเม็ดเลยนี่ยังกับพายุเลย
ก็อยากดำน้ำอ่ะ งอแงนิดหน่อย สถานการณ์ตอนนี้ก็คือฝนตกลงมาหนักมากนะจ๊ะ เราต้องเดินลุยฝนกันไปขึ้นเรือ <sighs> ไม่ได้ดำน้ำนะคะทุกคนดูสภาพตอนนี้ด้วยนะคะตอนมาก็คือแบบอย่างสวยเลยนะ ตอนกลับเป็นไงพี่แทน
สนุกดิ
เท่ๆจ้ะเป็นกิจกรรมของคนเท่ปะ
ลูกหาบ
<laughs> ไม่เป็นไร เรื่องธรรมชาติ เปิดฤดูการท่องเที่ยวฝนมันจะน้อยลงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะสดใสมาเลยนะคะ
เห็นไหม
มากับเลิฟอันดามันนะ ขายของ
<laughs> เก่งมาก สวัสดีทุกคนค่ะไมค์ก็ยังอยู่ในเดอะแซนนะคะทุกคนจริงๆวันนี้ฝนตกก็เพิ่งหยุดไปกิจกรรมวันนี้ของเรานะ ก็เลยจะนวดแล้วก็ทำสปานะคะ ที่นี่เขาก็มีบริการหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ ตามเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ พังงาและเขาหลักในวันที่ฝนตก จริงๆก็คือฝนตกทุกวันนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วเราจะกลับจากเขาหลักนะคะแล้วเดี๋ยวขับรถไปขึ้นเครื่องที่ภูเก็ตกับกรุงเทพกันนะจ๊ะ คือครั้งเนี้ยเราตั้งใจที่จะมาเที่ยวสิมิลันกับสุรินทร์นะ แต่ว่าเราก็ได้ไปแค่สิมิลัน แล้วสิมิลันแบบครึ่งๆกลางๆด้วย เพราะว่ายังไม่ทันได้ดำน้ำนะคะ ก็คือฝนมาซะก่อน แต่ยังไงก็ยังโชคดีที่ได้เห็นสิมิลันแบบเวอร์ชั่นที่แบบว่าโคตรสวยเอางี้ดีกว่า
ฟื้นฟูในรอบแปดเดือนปะ
ห้าหกเดือนปกติที่เขาปิด
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละนะทุกคนมาเที่ยวไทยกันเยอะๆนะคะ ธรรมชาติกำลังสวยงามแล้วก็รอให้เราแบบว่ามาดูที่สำคัญอย่าลืมรักษาดูแลมันด้วยนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับทริปนี้ประทับใจมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ